ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของนะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งนะคะเราก็จะทบทวนในเรื่องของโครโมโซมนะคะสำหรับในเนื้อหาของโครโมโซมนั้นเราผ่านมาบ้างแล้วถูกต้องไหมจำได้ไหมคะนะคะ ตัวที่เป็นโครโมโซมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างใครจำได้บ้างเอ่ยนะคะ โครโมโซมประกอบไปด้วยเส้นสาย ดี เอ็น เอ ใช่ไหมลูกที่พันรอบอะไรคะโปรตีนฮิสโตนนะคะทำให้นะคะตัวที่เป็นเส้นสาย ดี เอ็น เอ นั้นขดตัวกันเป็นแท่ง ซึ่งเราเรียกว่าโครมาตินนะคะและถ้าโครมาตินนั้นจับเข้าคู่กันนะคะตัวที่เข้าคู่กันแต่ละตัวแต่ละแท่งนั้นเราเรียกว่า sister chromatid จำได้ไหมคะนะคะโดยมีตัวเชื่อมต่อเนี่ยเราเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะคะอยู่ตรงกลางนะคะเป็นตัวที่ตัวเชื่อมนะคะเป็นทางเชื่อมระหว่างโครมาติดสองโครมาติดและยังเชื่อม P arm กับ Q arm P ข้างบน Q ข้างล่างจำได้ไหมนะคะทีนี้นะคะตัวที่เป็นโครโมโซมหลายๆคนก็จะต้องมาให้ตัวเองเนี่ยเคลียร์นะคะสำหรับคำว่าโปรตีนนะคะเป็นส่วนประกอบของ ดี เอ็น เอ หรือไม่อ่ะลองคิดดู หลายคนก็ยังลังเลถูกต้องไหมคะเพราะอาอาจจะมีบางตำราที่พูดถึงโปรตีนแต่เราก็ได้ยินแค่ผ่านๆถูกไหมนะคะโปรตีนไม่ใช่ส่วนประกอบของ ดี เอ็น เอ เพราะ ดี เอ็น เอ มีชื่อเต็มว่า Deoxyribonucleic Acid ดังนั้น ดี เอ็น เอ ไม่มีคำว่าโปรตีนหรือไม่มีคำว่าอะมิโนเลยนะคะแต่ว่านะคะตัวที่เป็น ดี เอ็น เอ นั้นประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบก็คือน้ำตาลไรโบสฟอสเฟตแล้วก็เบสนะคะสามส่วนทีนี้ตัวที่เป็นโปรตีนจะมาเกี่ยวข้องกับสารพันธุกรรมตรงไหนก็ตรงที่เขาทำหน้าที่เป็นแกนได้ไงใช่ไหมคะตัวที่จะพันนะคะ ดี เอ็น เอ ให้เป็นขดเนี่ยแหละค่ะโปรตีนนั้นมีชื่อว่าฮิสโตนดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนว่าโปรตีนเป็นส่วนประกอบของโครโมโซมอันเนี้ยถึงจะถูกต้องถูกไหมนะคะอ่ะทีนี้เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นแหละรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยเราคุยกันมาแล้วผ่านมาแล้วนะคะวันนี้เราจะเจาะจงลงไปถึงโครโมโซมมนุษย์นะคะหรือว่า human chromosome นะคะโครโมโซมมนุษย์เนี่ยลูกนะคะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกายเราเรียกว่าออโตโซมนะคะออโตโซมตัวนี้นะคะเราจะใช้นะคะโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะทางร่างกายเนี่ยถึง ยี่สิบสอง คู่ก็คือตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่ที่ ยี่สิบสอง นะคะส่วนคู่สุดท้ายเอาไว้ทำอะไรอ่า เรารู้ว่าโครโมโซมของมนุษย์นั้นมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ สี่สิบหก แท่งถูกต้องไหมคะ ก็จะนำมาเรียงกันนะคะ ตามไซส์ตามขนาดนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าชุดนี้เรียกว่าอะไรคะ ผังที่เป็นการเรียงตัวของโครโมโซมจำได้ไหม karyotype ใช่ไหมคะ karyotype ตัวนี้จะมีการเรียงตัวนะคะ จากหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขยี่สิบสอง ทีนี้หลายคนบอกว่า เอ้า ที่เราเห็นนะมันไม่ได้ใช้สองบรรทัดแบบนี้ไม่ใช่หรอ เอ่อ จริงๆแล้วการที่จะเรียงโครโมโซมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับภาพที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะจำลองว่า อ่า มันมีทั้งหมดกี่คู่ แต่จริงๆแล้วโครโมโซมมันไม่ได้จัดเรียงแถวกันขนาดนี้ถูกไหมนะคะ มันจะมีการหดตัวและอยู่ราย รายรอบนะคะ ตัวที่เป็นเซลล์ แต่ปรากฏว่าเรามาจับคู่กันแล้วมันได้เป็นดังนี้ คู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองเป็นอะไรคะ เป็นออโตโซม ส่วนนะคะ คู่ที่ยี่สิบสามเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะคะ จากคู่อื่น ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ระบุเพศนะคะ หรือนะคะทำหน้าที่แสดงเพศ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าโครโมโซมตัวนี้มันมีความต่างใครสังเกตบ้างนะคะ ว่าเป็น X กับ Y แสดงว่าคาริโอไทป์นี้ที่เรานำมาเป็นตัวอย่างนั้นเป็นเพศหญิงหรือเพศชายคะลูกจำได้ไหม อ่ะลองคิดดูก่อนเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ตอบว่าเพศชายถูกต้องแล้วค่ะค่ะ ต่อไปก็คือโครโมโซมเพศนะคะ โครโมโซมเพศคือคู่ที่เหลือนะคะ คู่สุดท้ายเนี่ยก็จะทำหน้าที่กำหนดเพศอย่างที่ครูบอกนะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วคนที่กำหนดเพศเนี่ยไม่ใช่แม่นะนะคะ ตัวที่ใช้ในการกำหนดเพศเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากพ่อนะคะ อ่าหนูดูนะคะ อันนี้เป็นโครโมโซมที่ได้มาจากแม่นะคะ แม่มีสิทธิ์ให้ X มาอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะ แต่คนที่จะคอยกำหนดว่าเราออกมาเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะมาดูที่พ่อ ถ้าจั่วหัวมาแล้วพ่อนะคะให้ X มา ตรงนี้ก็จะได้อะไรคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็นเพศหญิง ถ้าพ่อให้ Y มาก็จะได้เป็น เอ็กซ์ วาย เป็นเพศชายนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาช่วยกันดูหน่อยว่าสองคนนี้จะมีโครโมโซมเพศเป็นอย่างไรนะคะทำไปพร้อมกันค่ะลูกนะคะทำเล็กๆน้อยๆจะได้ไม่หลับเนาะนะคะ น่าจะมีคนแอบหลับอยู่ข้างหลังแน่ๆเลยนะคะ ลองดูซิว่านะคะ ตรงนี้มาช่วยกันตอบก่อนนะคะว่าตัวที่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ คืออยู่ตรงไหนและ เอ็กซ์ วาย อยู่ตรงไหนอ่ะผู้ชายสุดหล่อของเรานะคะ เป็นอะไรคะลูก เป็น เอ็กซ์ วาย นะคะ และสาวสวยก็เป็นอะไรคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็คือโครโมโซมเพศของคนปกติ แต่ถามว่ามันมีนอกเหนือจากนี้ไหมมีนะคะ เดี๋ยว part หลังเนี่ยเราจะได้มาเจอเยอะแยะเลยล่ะค่ะนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวที่เป็นเซลล์อสุจิหรือสเปิร์มเนี่ยค่ะของพ่อนะคะและไข่ของแม่เนี่ยเวลาที่เขานำโครโมโซมมาเขาจะมาเพียงแค่ครึ่งเดียวก็คือ ยี่สิบสาม แท่งหรือ หนึ่ง เอ็น เท่ากับ ยี่สิบสาม แท่ง นะคะแต่ถ้าโครโมโซมปกติของมนุษย์นะคะเท่ากับ สอง เอ็น สอง ก็จะได้เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบหก แท่งนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นโครโมโซมของมนุษย์ปกตินะคะอ่ะทีนี้จากภาพนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นโครงสร้างว่าอ่าพ่อเนี่ยให้อะไรมาคะพ่อให้ Y มาแม่ให้ X มาลูกเป็นผู้ชายนะคะพ่อให้ X มาแม่ให้ X มาลูกออกมาเป็นลูกสาวหรือผู้หญิงแต่ทีนี้เนี่ยลูกนะคะสิ่งที่เราจะมองข้ามไม่ได้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่านะคะโรคมากับโครโมโซม X แล้วถ้าเป็นลักษณะด้อยใครเสียเปรียบคะผู้ชายค่ะเพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายมี X เป็นแค่ตัวเดียวถ้าสมมุติว่าเขามีโรคติดมาหนึ่งแท่งเขาจะไม่มีตัวช่วยข่มอาการของการเป็นโรคดังนั้นก็จะแสดงออกเป็นโรคทันทีแต่ถ้าผู้หญิงนะคะได้โรคมาหนึ่งแท่งแต่ว่าแม่เป็นปกติอย่างเงี้ยค่ะหรือนะคะอะพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าคู่กันเป็น heterozygote ตัวที่เป็นยีนเด่นก็จะข่มดังนั้นตัวที่เป็นด้อยก็จะไม่แสดงอาการของโรคอันนี้ผู้หญิงได้เปรียบแต่จะมีกรณีหนึ่งที่ผู้หญิงเสียเปรียบก็คือว่าถ้าสมมติว่าโรคนั้นมาโดยยีนเด่นบนโครโมโซม X ผู้หญิงจะมีโอกาสเป็นโรคได้เป็นสองเท่าของผู้ชายเนื่องจากว่ามี X สองตัวนะคะการเป็นโรคบนยีนเด่นบนโครโมโซม X เนี่ยจะทำให้นะคะแม้แต่ใครที่ได้ X ที่เป็นโรคเพียงแค่แท่งเดียวก็เป็นโรคได้ทันทีนะอ่ะทีนี้นะคะตัวที่เป็นการแบ่งเซลล์ เป็นที่มานะคะการแบ่งเซลล์เนี่ยมันจะมีจุดประสงค์เพียงแค่สองอย่างก็คือแบ่งเพื่อการเจริญเติบโตและเป็นการแบ่งเพื่อสืบพันธุ์นะคะกระบวนการแบ่งเซลล์จะมีออกเป็นสองนะคะสองส่วนสองระดับหรือสองขั้นตอนนะคะเวลาที่ครูจำครูจะบอกว่าคาริโอแบ่งในไซโตแบ่งนอกคาริโอเนี่ยจะเป็นตัวแบ่งข้างในก็คือตรงบริเวณนิวเคลียสนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะมีการแบ่งไซโตพลาซึมนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตัวที่เป็นเซลล์ลูกก็จะทำหน้าที่เป็นเซลล์แม่ต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะทำให้เกิดเป็นอวัยวะต่างๆเนื่องจากว่านะคะมันก็จะมีการแบ่งเซลล์เป็นสองแบบนะคะที่เราจะต้องรู้จักกันอันแรกเลยค่ะการแบ่งไมโตซิสนะคะเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะส่วนถ้าเป็นไมโอซิสจะเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์หลายคนจะจำสลับกันอย่างที่เคยบอกว่าครูเองเป็นคนที่ชอบจำแบบจำไม่มีระบบดังนั้นเมื่อเราจำแบบไม่มีระบบการนำมาใช้ก็ความมั่นใจน้อยลงและอาจจะพลาดได้ง่ายเวลาที่ครูจำเปลี่ยนใหม่เลยลูกนะคะไมโตไมตัวจำไว้เลยไมโตไมตัว เป็นการแบ่งเซลล์ที่เพิ่มร่างกายนะคะ ถ้าไมโอไมอะอสุจิเป็นการแบ่งเซลล์เพื่ออะไรคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แค่แบ่งเพื่อสร้างอสุจิ มันเป็นการแบ่งเพื่อสร้างเซลล์ไข่ด้วย แต่ว่าให้สะดวกในการที่เราจะจำ เราก็จะจำว่าไมโตไมตัวแบ่งร่างกาย ไมโอไมอะอสุจิแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นะคะ มันจะง่ายมากขึ้น ความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้ลูก หนึ่งเซลล์แม่ ถ้าไมโตจะได้เป็นสองเซลล์ลูก นะคะ แต่ถ้าไมโอหนึ่งเซลล์แม่ นะคะ สุดท้ายแล้วจะได้ทั้งหมด สี่นะคะ เซลล์ลูกนะคะ มันมีการแบ่งสองครั้งสำหรับตัวที่เป็นไมโอซิสนะคะ ซึ่งรายละเอียดในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยค่อนข้างยิบย่อยนะคะ ซับซ้อนนะคะ จริงๆแล้วลำพังเนื้อหาของม สาม เราก็เยอะอยู่แล้ว ดังนั้นครูก็จะให้เรารู้แค่ว่าความแตกต่างระหว่างไมโตกับไมโอเป็นอย่างไง เอาไปใช้ได้ยังไงบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายได้อะไรแค่นั้นพอนะคะ ถ้ามากกว่านี้ไม่ไหวแน่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขั้นตอนของไมโตซิสนะคะ พอไปได้นะคะ เราก็จะต้องทำให้ได้นะคะ จำให้ได้การแบ่งแบบไมโตซิสเป็นการแบ่งโซมาติกเซลล์หรือว่าเซลล์ร่างกายนะคะ ซึ่งเริ่มจากตั้งแต่เราเริ่มปฏิสนธิเลยค่ะนะคะ การเริ่มปฏิสนธิก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อมารวมกับเซลล์สืบพันธุ์ของแม่นะคะ หลายๆห้องอาจจะได้ดูวิดีโอไปแล้วค่อนข้างชัดเจนเป็นแบบ ทรี ดี นะคะ หลายคนก็แอบเขิน บางคนก็เก็บไปฝันนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ตัวที่เป็นนะคะ อ่าตัวที่เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเนี่ยนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่เริ่มจากเป็นไซโกตคือเซลล์เริ่มต้นนะคะ เซลล์เริ่มต้นที่ได้จากพ่อและแม่เนี่ยค่ะ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสาม เป็น สี่สิบหก เนี่ยค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มไปเรื่อยๆ จนแบ่งเป็นทิชชู แบ่งเป็น อ่า system เป็นอวัยวะต่างๆ จนกลายเป็นร่างกายนะคะ ทีนี้มันจะนะคะหยุดตอนไหนนะคะ จนถึงตัวเต็มวัย mature ถ้าตัวเต็มวัยของคนเราก็อยู่ประมาณเฉลี่ยแล้วก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ว่ามีเซลล์บางชนิดที่หยุดก่อนหน้านั้นก็คือเซลล์สมอง เซลล์สมองเนี่ยนะคะ จะหยุดประมาณโดยเฉลี่ยคือ ห้า ขวบนะคะ เริ่มแบ่งตั้งแต่ยังเริ่มต้นที่อยู่ในครรภ์ แต่ว่าจะหยุดนะคะ เพิ่มจำนวนเซลล์ก็คือประมาณโดยเฉลี่ย ห้า ขวบอาจจะมากจะน้อยแล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละคนนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูนะคะตัวที่เป็นระยะต่างๆของการแบ่งเซลล์นะคะไล่เลยลูก หนึ่ง interphase สอง prophase metaphase anaphase telophase แล้วก็ cytokinesis นะคะทั้งหมดจริงๆแล้วมีอยู่แค่ห้าเฟสเพราะไซโตตัวสุดท้ายเนี่ยมันคือผลิตภัณฑ์สุดท้ายแล้วนะคะเกิดเป็นเซลล์ลูกเพื่อที่จะเป็นเซลล์แม่รอบใหม่นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวแรกเลยนะคะ interphase inter in ทุนหนูจำไว้เลย inter in ทุนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะไปแยกสาขาเราต้องมีทุนก่อนดังนั้นตรงนี้เนี่ยเซลล์มันก็จะมีการเพิ่ม duplicate นะคะมีการเพิ่มจำนวน ดี เอ็น เอ ให้เพิ่มมากขึ้นนะคะส่วนประกอบของสารพันธุกรรมหรือโครโมโซมเนี่ยจะต้องเพิ่มมากเป็นสองเท่านะคะ cell grows and develops นะคะโครโมโซม duplicate นะคะตรงนี้ก็คือมีการเพิ่มส่วนต่างๆให้พร้อมที่จะมีการแบ่งเซลล์นะคะอ่ะมาดูนะคะเฟสต่อไป prophase นะคะ prophase ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย prophase เป็นระยะคำว่า pro แปลว่าก่อนนะคะคำว่า pro แปลว่าก่อนดังนั้น prophase เนี่ยหนูจะสังเกตว่าบริเวณนะคะที่ครูวงกลมไว้ตรงนี้นะคะมันเป็น microtubule มันเริ่มมีการเคลื่อนย้ายเพื่อที่จะไปอยู่ขั้วเซลล์ตรงไหนก็ได้ที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะสองตัวนี้มีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยจะมีการ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายไปเป็นสาย spindle fiber คือเป็นเส้นเชือกเพื่อที่จะดึงนะคะโครโมโซมแยกออกจากกันนะคะซึ่งในระยะที่เป็นโปรเฟสนี้โครโมโซมเริ่มมีการหดตัวค่อนข้างสมบูรณ์เราจะเห็นแท่งปาท่องโก๋ได้ชัดเจนในช่วงปลายของโปรเฟสนะคะตรงนี้เขาอธิบายว่ายังไง Nuclear membrane disappear ก็คือตัวที่เป็นอะไรคะตัวที่เป็นเยื่อหุ้มนิวเคลียสนั้นเริ่มมีการสลายตัว Each chromosome consists of two นะคะ identical chromatid ก็คือนะคะเริ่มอะไรคะเริ่มมีการจับคู่กันระหว่างนะคะตัวที่เป็น sister chromatid สองตัวเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นโครโมโซมหนึ่งแท่งที่สมบูรณ์ก่อนที่จะไปจัดแถวเตรียมความพร้อมในการแบ่งตัวในระยะถัดไปนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะตัวที่เป็น metaphase นะคะ metaphase meta meta จำได้ไหมคะเราไปเจอกันแล้วรอบหนึ่งคือ meta อะไรคะ metacentric ก็คือตัวที่เป็นเซนโทรเมียร์นั้นเป็นไงอยู่ตรงกลางนะคะระหว่างตัวที่เป็น P arm กับ Q arm อันนั้นจะเป็น type of chromosome ก็คือเป็นรูปแบบของโครโมโซมซึ่งเรา based on ก็คือใช้เกณฑ์คือตำแหน่งของโครมาตัวที่เป็นเซนโทรเมียร์นะคะมาเรียกดังนั้นถ้า meta แปลว่าตรงกลางตรงนี้ก็หมายถึงว่าโครโมโซมนั้นมีการเรียงอยู่ตรงกลางเซลล์เช่นเดียวกันนะคะเขาอธิบายไว้ยังไงบ้างอามาดูค่ะ Nuclear membrane completely dissolves นะคะก็คือ nuclear membrane เนี่ยมีการเลยคะมีการสลายตัวกันอย่างสมบูรณ์คือไม่เหลือเลยเป็นเซลล์โล่งๆเป็นลานกว้างๆนะคะพร้อมที่จะมีการขยับขยายพื้นที่นะคะโครโมโซม line up along the middle of the cell ก็คืออะไรคะ โครโมโซมนี้นะคะมีการอะไรคะ มีการเรียงตัวนะคะ เรียงตัวจัดแถวอยู่ตรงกลางเซลล์ พร้อมที่จะแยกออกจากกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะเหมือนแบบดนตรีเพลงเศร้าที่พระเอกกับนางเอกจะพลัดพรากออกจากกันแยกออกจากกันนะคะ ตรงนี้นะคะแอนนาเฟสเนื่องจากว่าแอนนาเฟสนั้นเนี่ยโครโมโซม split ก็คือโครโมโซมนั้นเริ่มมีการแตก มีการหัก มีการแยกนะคะ separate into two นะคะ identical single strand parts ก็คือนะคะเป็นการแยกนะให้เหลือแค่อย่างละหนึ่งแท่งนะคะ แยกไปไหนแยกไปสู่ขั้วของเซลล์ในแต่ละด้าน โดยมีส่วนที่เป็นอะไรคะ ส่วนที่เป็น spindle fiber ที่เป็นเส้นเหลืองๆเนี่ยค่ะ ช่วยในการดึง มันจะไปจับตรงเอวของโครโมโซมอะค่ะ บริเวณที่เป็นเซนโทรเมียร์ที่เป็นที่อยู่ของโปรตีนที่มีชื่อว่า kinetochore นะคะ จับตรงเอวปุ๊บแล้วแยกออกจากกันนะคะ ถ้าเป็นแอนิเมชันในห้องเรียนเราก็จะเห็นว่ามันแยกออกจากกัน ฉีกออกได้อย่างชัดเจนนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปค่ะ telo เรามาเจออีกแล้วรอบนี้นะคะ telo นะคะ รอบที่แล้วก็เป็นอะไรคะ telocentric ก็คือส่วนปลายของอะไรคะ ส่วนปลายของโครโมโซมนะคะ ที่มีอะไรอยู่ มีตัวที่เป็นเซนโทรเมียร์อยู่ส่วนปลายนะคะคำว่า telo ก็คือส่วนปลายส่วนสุดท้ายนะคะ telo ส่วนปลายส่วนสุดท้ายเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง Nuclear membrane begin to form ก็คือว่าตัวที่เป็น nuclear membrane เริ่มมีการสร้างขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง Cell begin to อะไรคะ to separate ก็คือเริ่มมีการแยกมีการแบ่งเซลล์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เริ่มมีการแบ่งนิวเคลียสได้ชัดเจนแล้วแหละนะคะ แล้วหลังจากนั้นตัวที่เป็น cytokinesis ก็คือเป็นตัวแบ่งที่สำเร็จแล้วนะคะไซโทพลาซึมนะคะ divide ก็คือมีการแบ่งชัดเจนนะคะ ได้เลยค่ะ two daughter cell form ก็คือเกิดเป็นเซลล์ลูกสองเซลล์นะคะ นี่คือการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสอันนี้จะจำง่ายหน่อย เหตุการณ์มันเป็นแค่ลำดับขั้นตอน ห้า ขั้นตอนสุดท้ายได้เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ cytokinesis ก็คือตัวที่เป็น two daughter cell นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ครูจะเปรียบเทียบให้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวอักษรเพียงแค่เล็กน้อยน้อยนิดนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะนะคะ ถ้าอันแรกเขาบอกว่าตัวที่เป็นไมโตซิสเนี่ยค่ะ สร้างเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะเพิ่มเซลล์ร่างกายใช้ในการเจริญเติบโต แต่ถ้าตัวที่เป็นไมโอซิสจะสร้างเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ข้อที่สอง หนึ่งเซลล์แม่ได้สองเซลล์ลูกนะคะ ไมโอซิสหนึ่งเซลล์แม่ได้สี่เซลล์ลูกมีการแบ่งสองครั้งนะคะ ส่วนข้อที่สามบอกว่าเซลล์ใหม่นั้นสามารถแบ่งแบบไมโตซิสได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้านะคะตัวที่เป็นไมโอซิสแบ่งไม่ได้แล้วแบ่งไมโอซิสอะแต่แต่ จากเซลล์ที่แบ่งได้นั้นสามารถแบ่งแบบไมโตซิสต่อได้ โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไปจ้ะนะคะ ข้อที่สี่ การแบ่งแบบไมโตซิสจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ระยะที่เป็นไซโกตจำได้ไหมคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เกิด fertilization ก็คือการปฏิสนธินะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการแบ่งตลอดนะคะ แบ่งไปเรื่อยๆ ทีนี้แบ่งไปเรื่อยๆ สืบเนื่องไปจนตลอดชีวิตก็คืออ่ามันจะมีบางส่วนที่มีการแบ่งต่อเนื่องก็คือตัวที่เป็นเซลล์ที่ไขกระดูก เนื่องจากว่าเม็ดเลือดแดงเรามีการผลิตอยู่ตลอดเวลา เพราะเม็ดเลือดแดงมีการหมดอายุนะคะ เม็ดเลือดที่มีการหมดอายุนั้นจะไปถูกทำลายที่ไหนคะ ตับและก็ม้ามถูกไหมนะคะ ต่อไปจ้ะนะคะ ตัวที่เป็น ไมโอซิสนะคะ จะมีการแบ่งนะคะในช่วงที่เกิดเป็นวัยเจริญพันธุ์ ถ้าเป็นคนเราก็เป็นไงคะ เป็นประมาณช่วงอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปีนะคะ แต่แล้วแต่คนนะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เกิดการแบ่งไมโอซิสดูได้ยังไง ก็คือผู้หญิงก็จะเริ่มมีประจำเดือน ผู้ชายก็จะมีการเริ่มสร้างอสุจินั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะจำนวนโครโมโซมที่นะคะแบ่งนะคะถ้าเป็นไมโตซิสจำนวนโครโมโซมจะเท่าเดิมก็คือเท่ากับ สอง เอ็น ก็คือ สี่สิบหก แท่ง แต่ถ้าไมโอซิสจะเหลือเพียงแค่ เอ็น เดียวก็คือ ยี่สิบสาม แท่งนะคะ การ crossing over คำว่า crossing over คือการ synapse กัน มีการแบบสัมผัสกันของตัวที่เป็นชิ้นส่วนโครโมโซม อาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์หรือ mutation เกิดขึ้นได้ในระยะไหนคะ ตัวที่เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ อันนี้คือเป็นการเนื้อหาของการแบ่งเซลล์ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไมโตซิสก็จะได้อะไรคะ สองเซลล์ลูกถูกไหม ถ้าไมโอซิสแบ่งแล้วนะคะสองครั้งก็จะได้เป็นทั้งหมดก็คืออะไรคะ ตัวที่เป็นสี่เซลล์ลูกอ่ะครูก็อยากให้ดูเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ได้เป็นสองเซลล์ลูกก็จะได้อย่างละเท่าไหร่คะ สอง เอ็น สอง เอ็น นะคะ แต่ถ้าเป็นไมโอซิสได้เป็น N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  แต่ละ N แต่ละชุดเท่ากับ ยี่สิบสาม แท่งของโครโมโซมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไมโต ไมตัว ไมโอ ไมอะ อสุจิ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เราจะต้องเรียนรู้เนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังจะไปเรียนต่อในเรื่องของ genetic disorder ก็คือความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะสำหรับคาบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจอกันว่าความผิดปกติทางพันธุกรรมมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ